สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกาญจนาคล้ายผูก ชื่อเล่นชื่อผ่อง อยู่ที่ บ้านโบตะอิน ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ตอนนี้มีสวนท่าข่อยอยู่ 240 ต้น แล้วขาวแตงกวา 60 ต้น รวมเป็นจำนวนเนื้อที่ 7 ไร่ 3 งาน นี่ทอดท่าข่อยมันจะมีรสชาติอมเปรี้ยวเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ นี่ เนื้อฉ่ำมากเลย เด็ดมาต้นเดียวกันนะคะเนี่ย อันนี้ออกหวานนำเปรี้ยวแล้ว แต่อันนี้จะ ส้มนอกจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวนำหวาน คือว่าสีต้องเป็นสีชมพู แล้วก็อาจจะมีเม็ดบ้าง แล้วก็ไม่มีบ้าง แล้วก็ความแก่ก็คือต้อง 80% ขึ้นไปถึงจะได้ ส้มโอท่าข่อยจังหวัดพิจิตรถึงได้ใบ GI เพราะว่า จังหวัดอื่นน่ะรสชาติ มันสู้ของจังหวัดพิจิตรไม่ได้ ก็เลยว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรที่ส้มโอท่าข่อยถ้า คนกินชอบกินส้มโอท่าข่อยก็ต้องมาซื้อที่จังหวัดพิจิตรเท่านั้น เน้นเรื่องสีและก็รสชาติเป็นสำคัญ เพราะว่าท่าข่อยตอนนี้จังหวัดพิจิตรก็ขึ้นชื่อไป ทั่วประเทศแล้ว
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักตรา GI กันนิดหนึ่ง ตรา GI เป็นตราที่จะช่วยรับรองแหล่งที่มาและคุณภาพของสินค้าชุมชน ตามประกาศกรมทรัพย์สินทางปัญญา ตรา GI เป็นของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ผู้ที่จะใช้ต้องขออนุญาตและตรานี้มีอายุ 2 ปี โดยผู้ที่มีสิทธิ์ใช้ตรา GI มี 2 กลุ่ม คือ 1. เป็นผู้ผลิต 2. เป็นผู้ประกอบการค้า โดยทั้งสองกลุ่มต้องมีและปฏิบัติตามระบบควบคุมคุณภาพสินค้า ดังนั้นมาร่วมกันพัฒนามาตรฐานสินค้า GI ให้ก้าวไกลสู่สากล เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และสร้างรายได้ให้กับชุมชน จนเกิดเป็นความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป
ก่อนที่จะได้ใบ GI นะเกษตรกรหน่วยงานทางเกษตร ก็จะมาดูว่าพื้นฐานเราการใช้ปุ๋ยใช้ยา การให้น้ำการฉีดยา การปรับปรุงดินดูแลทุกอย่างออกมาเนี่ยคือมันมีผลกระทบต่อ ส้มไหม คือยาบางตัวเนี่ย เขาจะไม่ให้ใช้ แล้วมาดินเขาก็จะเอาดินไปสำรวจให้เราว่าดินเราเค็มเราเปรี้ยวไหม ถ้าดินเราเค็มเราเปรี้ยวเราก็ต้องมาปรับปรุงยังไง ก็คือว่า ไอ้ใบ GI เนี่ย มันก็ส่งผลให้แบบเราดูแลสวนให้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมจากที่บางสวนที่จะไม่ค่อยดูแล และให้เหมือนดูแลให้ส้มมันมีคุณภาพดีขึ้น สวนเราเนี่ย สามารถได้รับใบ GI ที่ มีคุณภาพรสชาติดี แล้วไอ้ความสำคัญของใบ GI เนี่ยต่อไปอนาคตก็คือว่า เราจะส่งนอกส้มท่าข่อยเนี่ยเราต้องมีใบทั้งใบ GAP แล้วก็ใบ GI แล้วก็ต้องขอบคุณหน่วยงานเกษตรนะที่ออกมาออกใบ GI ให้กับเกษตรกรชาวสวนส้มท่าข่อย เพราะว่าถ้าไม่ได้หน่วยงานนี้ คือส้มบางสวนคุณภาพยังไม่ดี พอเขาได้ใบ GI มาเขาก็เหมือนจะปรับปรุงคุณภาพ รสชาติให้มันดีขึ้น แล้ววันข้างหน้า ราคามันอาจจะดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่าชาวสวนเก่งขึ้น ก็คือมาเป็นเจ้าของสวนส้มก็เกิดที่ว่า พ่อได้เสียชีวิตไป อันนี้ก็ยกที่ให้เรามาทำสวนส้ม คือปีแรกที่มาทำนี่ ใบส้มเล็กมาก เล็กแบบ ใครเห็นก็แบบจะมาลงทุนทำไม มันจะคุ้มไหม ก็เลยว่าเอาลองดูเขาให้แล้วเราก็ต้องทำใช่ไหม เลยคราวนี้ก็พอดีเมื่อก่อนทำนากับทำ สวนชะอม แล้วคราวนี้มาเจอคุณ ลังวันอินเป็นหัวหน้าทีม ก็บอกว่าให้แนะนำใช้กับสวนส้ม ก็เลยซื้อผลิตภัณฑ์ของยายูนิไลฟ์มาใช้ ตอนฉีดไปครั้งแรกใช้ซีวิวเยอะหน่อย เพราะว่าเหมือนสภาพต้นมันแย่ คือฟื้นเอาใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยหนักๆหน่อย คือตอน3เดือนแรกยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ แต่รู้สึกว่าจะเห็นประมาณเดือนที่8มันเริ่มมีผลผลิตขึ้นมา มันเหมือนว่าใบที่มันออกใบมันเริ่มใหญ่กับใบเก่าที่มันยังไม่ได้ร่วงนะ มันแตกต่างกันแล้ว และความเขียวมันเหมือนจะเขียวนานอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่พักต้นเราก็ ทำระบบราก การทำรากก็ใช้ยูโอนิกกับนีโอไฟผสม แล้วก็ฉีดบริเวณรอบพุ่มส้มที่มีน้ำเปียกบริเวณรอบพุ่มแค่ไหนแล้วก็ฉีดยาแค่นั้น แล้วพอเราฉีดเสร็จปุ๊บ เราก็เปิดน้ำทับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงพอแล้วเดี๋ยวมันก็จะระบบมันก็จะซึมเข้าโคนไปเอง ทำไมต้องเรียกรากส้มโอ มันเหมือนว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไป มันเหมือนว่ามันไม่ขยายตัวการหาอาหารของรากมันน้อย เราก็เลยว่าทำรากเพื่อให้มันเกิดรากใหม่ขึ้นมา เพื่อให้มันดึงอาหารเข้าลำต้นให้มากที่สุด เวลาหน้าร้อนเนี่ย ส้มมันจะแบบไม่เขียว มันจะแบบใบมันจะออกเหลืองๆพอเริ่มมาทำราก เหมือนพอเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าแล้งเนี่ยใบมันเขียวขึ้น และอีกอย่าง เหมือนว่ากิ่งก้านน่ะที่มันแตกออกมาใหม่อ่ะมันแตกได้เยอะขึ้น เหมือนว่าและอีกอย่างมันถ้ามันแตกเยอะขึ้นอ่ะเวลาหน้าร้อนอ่ะแดดมันแรงมันสามารถมาปกปิดลูกมันไม่ให้เสียได้ ที่สังเกตได้ง่ายที่จะจากเมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำรากสภาพต้นมันไม่ได้เป็นอย่างนี้มันใบมันจะไม่เขียว แต่พอเราทำรากไปแล้วระบบใบมันดีขึ้น ระบบต้นมันดีขึ้นการแตกแขนงอะไรเยอะขึ้นมาก จากที่เราไม่ได้ทำระบบรากแล้วก็ล้างต้น การล้างต้นนี่ใช้ นีโอไฟ แล้วก็คัพเบอร์กรีน แล้วก็ ไมโครบูครอป เมื่อก่อนเนี้ยตอนทำปี1ปี2ปี3ไม่เคยล้างต้นมันก็จะเหมือนว่ามีคราบน้ำเกาะคราบตะไคร่น้ำเกาะแล้วเหมือนว่าจะมีเป็นคราบดวงดวงขาวๆเกาะที่ต้น ก็เลยว่าลองมาล้างต้นดู แล้วก็เหมือนว่าการเจริญเติบโตกิ่งก้านมันแตกขึ้นมาเยอะขึ้นมากขึ้น โอ้โหการทำส้มโอท่าข่อยนี่กลัวที่กลัวมากคือ ลายขาวกับลายแดง เพราะว่าสองตัวเนี้ยถ้าเกิดปุ๊บส้มจะขายไม่ได้เลย ลายแดงถ้าลงมากๆขายไม่ได้เลยทั้งนอกทั้งตลาดก็ไม่เอาเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนยังเอาเดี๋ยวนี้ไม่เอาถ้าเป็นลายขาวมันจะเคลือบลูกขาวตั้งแต่เล็กเลย คือพอมันเคลือบปุ๊บ เราไม่สามารถขายได้เราต้องสอยทิ้งอย่างเดียวเนี่ย ก็จะเป็นระบบนี้ที่กลัวคือลายแดงกับลายขาวที่น่ากลัวจะใช้ระบบการฉีดยาที่ว่า ใช้ป้องกันจะไม่ใช้แก้ปัญหาคือเราจะมองดูว่า อย่างสมมุติว่า มันมองดูแล้วว่าจะมีใบอ่อนออกแล้วนะมันมีตุ่มๆออกมาเราก็จะฉีดยา ดักไว้เลยคือจะไม่ให้แมลงเข้ามาแต่ถ้าเรารอให้เป็นแล้วเราไปแก้ ถามว่ามันแก้ยาก เพราะว่าเคยทำระบบที่ว่า พอมันออกมาแล้วเราไม่ฉีดยา แล้วเราไปแก้มันไม่หายมันเสียไปเลย เราก็เลยมาเปลี่ยนสูตรเป็นว่าต้องใช้ระบบป้องกันก่อนที่จะไปแก้ คือความประทับใจของยูนิไลฟ์เนี่ยต้องบอกก่อนขั้นแรกเลย ปีแรกทำเนี่ย มีนักวิชาการเข้ามาดู ก็บอกว่าพี่เต็มร้อยหน่อย เต็มร้อยก็เต็มร้อยวะ ก็คือใช้มาปีแรกอะ ถามนักวิชาการประมาณส้มให้พี่จะได้เท่าไหร่บอก15 ตัน จากสภาพที่แบบดูไม่ได้เลยอะต้นกันลายโซมมาก ปรากฏว่าได้18 ตัน จากที่ใช้ยูนิไลฟ์ปีแรกเอ้ยเกินความคาดหมายมาเยอะเหมือนกัน ปี2ก็ยังใช้อยู่ ปี2ขึ้นมา22 ตัน นี่เริ่มโอ้โห ว้าวแล้วเริ่มว้าวแล้วปี3ขึ้นมา24 ตัน พอมาปี4ขึ้นมาทั้งหมด31 ตัน เมื่อปีที่แล้ว ว้าวเลย31 7 ตันทั้งหมด จากที่ส้ม7 ไร่ทำงานแต่ว่าที่พึงพอใจตรงที่ว่า ส้มเราอ่ะมีการโค่นลงไปเยอะหนึ่งเกิดจากสภาพ อากาศที่ว่าฝนตกลมฟ้าลมฝนแรงโค่น เราก็ต้องเอาออก แล้วอาจจะมีที่ว่าแก่ต้นเกินไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกคือที่เราประทับใจมากเลยเนี่ย คือเรายิ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์เข้าไปเนี่ย ทั้งที่จำนวนต้นเราอะลดลง แต่ทำไมผลผลิตเราเพิ่มขึ้นนี่แหละคือประทับใจมากแล้วก็แบบ ภูมิใจที่ได้มาเป็นครอบครัวของยูนิไลฟ์ ก็ต้องขอบคุณนักวิชาการที่เข้ามาส่งเสริม ที่บอกเคล็ดลับว่าการใช้ยูนิไลฟ์เป็นยังไงและขอบคุณหัวหน้าทีมงาน หัวหน้าทีมคุณลังปันคุณลังวันอินเนี่ยคือเขาแนะนำว่า ต้องใจให้ถึง100นะใช้ยูนิไลฟ์ถ้าใจไม่ถึง100จะไม่ถึงจุดมุ่งหมาย ก็ขอบคุณบริษัทยูนิไลฟ์ที่ให้มีทุกวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นก็หวังว่าปีนี้ จะดีกว่าเก่า <laughs> เพราะว่าปีนี้ส้มติดทั้งปีเลย คือมีทุกรุ่นแล้วอีกอย่างที่ภูมิใจก็คือว่าปีนี้ได้ส้มนอกเยอะ ก็คือส่งผลที่แบบว่าเราใช้ยายูนิไลฟ์ตัวนี้ด้วย ก็ชวนชาวเกษตรกรไม่ว่าชาวนาชาวสวนผัก หรือว่าชาวสวนส้มนะคะใครที่อยากใช้ยูนิไลฟ์ก็บอกไว้เลยของเขาดีจริงๆใช้แล้วจะไม่ผิดหวัง โดยส่วนตัวเราแล้วเราก็ไม่มีสูตรคือเทคนิคการใช้มันอยู่ของแต่ละสวนแต่ละพื้นที่เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกัน ก็ เชื่อมั่นว่าชาวเกษตรกรเก่งกันทุกคน <laughs> ถ้าอยากจะเข้ามาที่สวนมาซื้อส้มกินไปฝากญาติๆก็ติดต่อที่เบอร์ 062-246-3129 จ้ะ